สวัสดีค่ะ ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน สาขาชลบุรี สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินพามาชม ความงดงามในพุทธศิลป์ พุทธพิมพ์ ขององค์พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธานอู่ทอง ที่มีเส้นแซม และพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ ถือเป็นหนึ่งในพิมพ์ที่หายากมากค่ะ เนื้อพระมีลักษณะขาวอมเหลือง มีความแห้งจัด มีฝ้าขาว และมีราดำตามซอก ถือเป็นลักษณะเฉพาะของพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อผงเก่าแท้ ทันยุคสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี มีรอยรานและรอยร้าวแบบเส้นใยแมงมุม กระจายทั่วผิว เป็นลักษณะที่เกิดจากการเสื่อมตามกาลเวลา มายาวนานเกินกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีขึ้นไป พิมพ์ทรงพระประธานอู่ทอง มีเอกลักษณ์ คือเศียรใหญ่ องค์พระอวบหนา ฐานสามชั้นแบบบัวฟันปลา ตรงตามยุค ซุ้มครอบแก้วโค้งสวย เส้นมีความนุ่มไม่ดูแข็งกระด้าง ขอบข้างและมุมพระ ขอบบางด้านมีการกร่อน หลุดเล็กน้อย มีรอยบิ่นตามธรรมชาติ มุมพระมีรอยรบขอบที่ดูนุ่มนวลตามตำราพระเก็บเก่า องค์พระมีความสมดุล ฐานมีลักษณะซ้อนกันอย่างเป็นธรรมชาติ รอยหักรอยราน มีรอยร้าว ตามธรรมชาติของพระเนื้อผง ทำให้ดูเก่ามาก โดยเฉพาะมุมล่างที่มีร่องรอยการกร่อนสึก ขอบข้างมีความล่อนเบา แบบพระที่ผ่านกาลเวลามายาวนานหลักร้อยปี เนื้อพระมีความจัดในมวลสาร และแห้งสนิท สีขององค์พระออกครีม อบเหลือง มีความเป็นธรรมชาติมากๆ ผิวมีรอยราน เล็กละเอียด เป็นใยแมงมุม ส่วนพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ซุ้มจะมีความนุ่มและโค้งโอบได้สัดส่วน องค์พระมีความสมดุล และเส้นแขนเป็นรูปโค้งมน ฐานสามชั้นคมชัด มีความลึกโดยเฉพาะฐานชั้นล่างดูแน่นและเต็ม พิมพ์ทรงเนื้อและผิวองค์พระ มีรอยรานละเอียดเก่าสมบูรณ์ ด้วยมวลสารผสมละเอียด ซึมอยู่ในเนื้อองค์พระ ตามพิมพ์ของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อย่างแท้จริง มวลสารของพระสมเด็จวัดระฆังส่วนใหญ่ เป็นปูนขาว ผสมผงพระพุทธคุณ คือผงมหาราช ผงอิทธิเจ ผงปัทมัง ผงตรีนิสิงเห และอื่นๆอีกหลายอย่าง โดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี เป็นผู้ทำผงกรรมวิธีแบบโบราณ นอกจากนี้มี อิทธิวัตถุอื่นๆเช่น ใบลานเผาว่าน อิฐหัก ดอกไม้บูชาพระ เศษไม้ กล้วย ผลไม้นานา ทั้งหมดนำมาผสมประสานด้วยน้ำมันตังอิ้ว ทำให้เนื้อพระไม่เปราะหรือแตกหักง่าย เนื้อพระมีความหนึบนุ่ม ด้านพุทธคุณของพระสมเด็จวัดระฆังนั้น ถือว่าครอบจักรวาลเลยทีเดียวค่ะ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ โบราณจะเรียกกันว่า สมเด็จสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก พิมพ์ทรงพระที่ถูกต้อง พระพักตร์คล้ายผลมะตูม พระเกศเอียงไปทางซ้ายขององค์พระ วงแขนซ้ายของพระกิ่วเล็กกว่าด้านขวา ติดชิดซุ้มฝั่งซ้ายขององค์พระ ตัดเหลือปีกข้างเล็กน้อย เส้นพิมพ์คงชัดไม่โย้ ส่วนด้านหลังขององค์พระเป็นแบบธรรมชาติ สวยแบบคลาสสิก พระสมเด็จวัดระฆังเนื้อจะมีรอยย่น รอยโพง รอยยุบ รอยหดตัว ทำให้เกิดการปริ เนื้อเป็นก้อนๆ เนื้อมวลสารตุบตับ เม็ดมวลสารมีสีแดงมาจากเนื้อดินของซุ้มกอ มีเม็ดดำขาวเหลืองออกน้ำตาล สลับกันไป ส่วนด้านข้างก็จะเห็นเนื้อมวลสาร ธรรมชาติพระสมเด็จวัดระฆัง เนื้อจะมีรอยแยกรอยโพง รอยยุบ เนื้อจัดมีรูพุน เกิดจากการหดตัวของเนื้อมวลสาร เนื้อพระมีลักษณะเป็นสีขาว น้ำตาลครีมครีม มีเม็ดมวลสารสีแดงจากพระสมกอ พระจะมีลักษณะแอ่นหรือตรงก็ได้ ข้างเรียบตัดด้วยของมีคม ตัดขอบตรงไม่เบี้ยว ดูสวยงดงามตามธรรมชาติและคลาสสิกมากๆค่ะ พระสมเด็จวัดระฆังเป็นพระเครื่องที่สร้างขึ้นโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี พระเกจิชื่อดังแห่งวัดระฆังโฆสิตารามในยุคสมัยรัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่ห้า ท่านได้รับการเคารพบูชาอย่างสูงและเชื่อกันว่าท่านมีญาณวิเศษสร้างพระขึ้นมาเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และส่งเสริมให้คนทำความดีโดยพระสมเด็จวัดระฆังถูกยกให้เป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องเพราะมีพุทธคุณรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็น ความแคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยมเสริมดวงโชคลาภ สุดท้ายแล้วคุณจะมีพระแท้หรือยังไม่มีขอเพียงมีความศรัทธาและยึดมั่นในความดีพระเครื่องก็จะกลายเป็นของขลังที่เสริมพลังให้เราไม่ใช่แทนการกระทำของเรา หากทุกท่านมีใจศรัทธาและตั้งใจทำความดีพระเครื่องก็จะยิ่งเสริมพลังให้กับชีวิตยิ่งถ้าได้พระแท้จากวัดระฆังโฆสิตาราม ยิ่งเหมือนมีเกราะป้องกันพลังร้ายรอบตัวเสริมมงคลให้กับชีวิตและครอบครัวของท่านทีเดียวค่ะ และช่วงนี้นะคะในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นวัน ครบรอบ ถือเป็นเดือนรำลึกถึงสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันสี่ร้อยสิบห้า รวมพรรษาได้ แปดสิบสี่ พรรษา ทางศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินสาขาชลบุรีจึงทำการนำพระสมเด็จวัดระฆังกระจายสู่คนไทยในมูลราคาราคาจับต้องได้นะคะ ขอเชิญทุกท่านนะคะติดตามผ่าน ช่องแดงบ้านแดงนะคะช่อง YouTube ช่องเพจ Facebook และช่องทางทาง TikTok ค่ะ ช่องทางที่ติดต่อทางศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินสาขาชลบุรีนะคะคือ ไลน์ แอดค่ะ ค้นหาที่ ไอ ดี ตัวแอด แล้วคำว่า T H R E E L A N D Land ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ